ลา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 
ไอ้โรคจิต
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ เธอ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 เดี๋ยวก่อนสีดำด้วยเฮ้ยโห เธอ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 เราเป็นตั้งใจเธอหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้เธอเราเป็นตั้งใจจริง อุ้ยอย่างงี้ก็เธอหายโกรธเราแล้วใช่ไหมอ่ะหืม
โรคจิตไอเด็กชั่ว
โอ้ย
ไอเด็กเชี่ย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ้ สีดำกูเห็นนะ เฮ้ย กูผิดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยลูกหล่อ
ไหนพี่
ตัวมีเท่าไหร่อ่ะเอามาให้หมดดิ
โอ้พี่ผมมีแค่20 บาทเอง แล้วพี่จะปล้นผม <laughs> ปล้นให้คนข้างๆดีกว่ามันรวยเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โถนี่กูมาปล้นมึงนะมึงจะให้กูไปปล้นไอ้คนยืนเยี่ยวเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า
ก็เออไง
นี่มึงจะไม่จ่ายกูใช่ไหม
ก็ทั้งเนื้อทั้งตัวผมอะมีแค่20สุดท้ายของชีวิตแล้วพี่
ติดตลกใช่ไหม
ทำไมล่ะ เอาไงล่ะ เอาไหมล่ะ จะเอาไงล่ะ
แล้วมึงจะเอายังไง
เอาแล้วพี่จะเอายังไงล่ะ ทำไมล่ะเอายังไง
พอเลย หืมกูยังเยี่ยวไม่สุดเลยโอ้โหโอ้โห
เยี่ยว โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย มาทะเลาะอะไรแถวนี้เนี่ยฮะ พอได้แล้วพวกมึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูลูกใคร
ถ้ามึงไม่รู้มึงลูกใครแล้วกูจะรู้ไหมมึงลูกใคร
อ้าวนี่มึงตลกเหรอฮะ ซันแบ็กนี่มั้งเนี่ยมึงตลกเหรอฮะ นี่มึงตลกเหรอ
ไม่ตลกครับ
มึงก็อีกตัวโอ้ หน้าตาไม่น่าถ่ายตังค์เลยน่าเก็บขยะตรงเนี้ยฮะ
มึงนี่มัน
เหมือนไงล่ะ
เป็นมวย
เก็บขยะไหมมึงอะฮะ
มึงแอ๊กเหรอ
บอกเดี๋ยวตบ นี่มึงเล่นกูก่อนเหรอ
มึงทำไมอ่ะ
ทำไมอะ โอ้ยกูเยี่ยวอยู่นะเว้ย มึงเป็นใครเนี่ยโอ้ยกูทำอะไรผิด โอ้ยกูเป็นไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห
พอแล้วพี่พอแล้ว
พูดเลย
มา สบายใจแล้วเดี๋ยวเนี่ยผมได้พ่อพี่เอง
จัดไป
20 บาทพี่ไม่ต้องเอาแล้ว
โอเค
ไป ไม่อยู่นี่แหละ
โอ้ยสัตว์กูผิดอะไรเนี่ย
ถ้าเลือกที่จะกวนตีน คุณต้องพร้อมที่จะรับตีนด้วยเช่นกัน